ถ้าเราจะจัดการต้องจัดการที่เหตุแล้วผลจะดับ ถ้ารถของท่านมีกลิ่นอับ สิ่งแรกที่พวกเราชาวโลกคิดถึงคือไปซื้อน้ำหอมปรับอากาศแล้วก็วางในรถ ทุกคนทุกคันทำเหมือนกันหมด ถ้าเรามาย้อนถามตัวเองแบบตรงไปตรงมาว่านั่นคือทางแก้ปัญหาจริงๆเหรอ คำตอบก็จะตอบได้เองว่าไม่ใช่ เป็นการหลอกตัวเองไปวันๆ เพราะสาเหตุที่ทำให้กลิ่นอับอาจจะมาจากไปลุยน้ำมากลิ่นอับซื้อกับข้าวแล้วทิ้งไว้หลังรถอะไรก็แล้วแต่แต่ท่านไม่เคยไปแก้ที่เหตุนั้น แต่ท่านเอา น้ำหอมปรับอากาศไปใส่ เวลาท่านทุกข์อยู่ข้างนอกหรือว่าท่าน เกิดอะไรขึ้นท่านเข้ามาแล้วก็มานั่งสมาธิจะให้สงบเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นไม่มีทางจัดการกับมันได้ ถ้าความทุกข์ที่เกิดขึ้น มาเราอุปมาเป็นควันไฟ ถ้าท่านจะดับควัน ท่านต้องดับไฟ ไม่ใช่พยายามไปหากลิ่นใหม่ มาทำให้ควันนั้น หายเหม็น หากท่านฟุ้งซ่านในชีวิตแล้วเข้ามานั่งสมาธิแล้วก็มานั่งพูดกันว่าทำไมนั่งสมาธิไม่สงบอาจารย์สอนผิดหรือเปล่า ผมบอกว่าเหตุเกิดของความไม่สงบความฟุ้งซ่านในใจเนี่ย มีอยู่คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตซึ่งพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ การทำผิดทางกายทางวาจาทางใจ มันจะส่งผลเขาเรียกว่าอาหารของนิวรณ์ นิวรณ์ห้าจะเข้ารบกวนจิตใจตลอดเวลานิวรณ์ห้าคือเครื่องกางกั้นไม่ให้ปัญญาเกิด ถ้านิวรณ์ห้ายังมีอยู่แม้แต่เพียงตัวเดียวในจิตใจปัญญาจะเกิดไม่ได้เพราะนิวรณ์ห้าจะคล้ายๆเป็นตัวชอนชัยทำให้การก่อกำลังขึ้นมาเนี่ยทรุดลงไป เหมือนกันท่านกำลังจะก่อกองทรายขึ้นมาเป็นปราสาทเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วน้ำมันก็ซอกซอกฐานมันไปเรื่อยๆท่านก็ก่อมันก็ซอกฐาน พระเจ้าอุปมาเหมือนกับว่าน้ำพุ่งลงมาจากภูเขาซึ่งมีกำลังมากถ้าเกิดเป็นลำธารตรงๆแต่มีคนเอาเครื่องขุดไปขุดข้างๆของลำธารนั้นออก น้ำที่พุ่งลงมาแตกกระสานซ่านเจนออกไปตามร่องน้ำออกหมด เพราะฉะนั้นน้ำจะไม่มีกำลังเลย นิวรณ์ห้าเป็นตัวซ้อชอนชัยแบบเดียวกัน ความฟุ้งซ่านรำคาญใจวิจิกิจฉาลังเลสงสัยง่วงเหงาหาวนอนซึมเศร้าพวกนี้ห้าข้อนะ จะเป็นเครื่องกลางกั้นทั้งหมดเลย พยาบาทะความหงุดหงิดพยาบาทในผู้คนทั้งหลายนั่งก็คิดถึงคนนั้นแค้นคนนี้เพราะฉะนั้นกำลังของท่านแตกสารสั้นเสร็จหมดรวมไม่ติดที่จะเข้าไปเห็นความจริง ต่อให้ผมบอกแล้วว่าออกการนั่งนะเข้าไปสัมผัสตรงๆนะแป๊บเดียวแค่นั้นท่านก็ฟุ้งไปเรื่องอื่นนะเพราะฉะนั้นท่านรวมกำลังไม่ติด มันจึงต้องไปดับเหตุก่อน เพราะฉะนั้นมันถึงผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่มาเล่นเกม ไม่ใช่มาเล่นเกมวิปัสสนาในคอร์สกรรมฐานนี่ ถ้าท่านทำเหตุมาดีเจริญอริยมรรคมีองค์แปดในชีวิตประจำวันมาตลอดแล้วตรงนี้เข้ามาเนี่ยหลับตาพัวเต็มไปด้วยพลัง แล้วก็ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ถูกต้องใจก็น้อมไปน้อมไปเพียงขึ้นมา ไอ้อย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อย แต่ข้างนอกไม่ทำเลยแล้ววันนี้ทุกคนที่เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมมีนิสัยเดียวกันหมด สามร้อยหกสิบวัน กินสูบดื่มเสพ มาห้าวัน ตะบี้ตะบันทำเป็นนักปฏิบัติ แล้วออกไปอีกสามร้อยหกสิบวันทำเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วเข้ามาเปลี่ยนห้าวันคือมันจะเป็นไปได้ยังไงผมก็งงๆถ้าใครฟังซีดีผมผมบอกผมไม่สอบอารมณ์เหนื่อย สอบอะไร อาจารย์นั่งสมาธิไม่สงบต้องทำยังไงโอ้โหไฟโหมลงเข้ามาแล้วมานั่งถามว่าทำยังไงถึงจะไม่มีควัน ไฟเต็มหมดเลย โอ้ยออกไปดับไฟก่อนเถอะ เอามากเมลแปดออกไปดับไฟในชีวิตประจำวันแล้วกลับมาค่อยมาถามเอออย่างนี้มันจะได้ไม่เหนื่อยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่าผมดีเดย์อะไรแต่มันทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ไม่รู้จะไปทำไปเพื่ออะไร แล้วก็เห็นทำกันอยู่อย่างนี้ เออแต่ถ้าเป็นพระที่ท่านอยู่ในวัดอยู่มาสามร้อยหกสิบวันแล้วมาส่องอารมณ์หนึ่งวันแล้วก็กลับไปอยู่เป็นพระสามเอออย่างนี้ได้ประโยชน์แต่พอเอาหลักการนี้ออกมาใช้กับฆราวาสมาเข้าคอร์สไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าพระเป็นพระอยู่สามร้อยหกสิบวันอยู่แล้วเนี่ยอยู่ในธรรมวินัยแล้วก็ปฏิบัติภาวนามาตลอดห้าวันมาส่งอารมณ์ แล้วก็กลับไปอีกสามร้อยหกสิบวันก็ยังเป็นพระอยู่เนี่ยอย่างนี้ ได้ประโยชน์